เสาค้ำยัน หรือเสาหลักของพระพุทธศาสนาคือ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทสมัยพุทธกาลเรียกว่าพระธรรมวินัย พระธรรมคือคำสั่งสอน พระวินัยคือข้อที่สงฆ์ให้งดเว้น พระธรรมวินัยต่อมาเรียกว่าพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกประกอบด้วย พระอภิธรรม พระวินัย และพระสูตร พระอภิธรรมเป็นสิ่งที่กล่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของสัจจะความจริง ของกายกับใจ รวมเรียกว่ารูปนาม พระวินัยปิฎกเป็นสิ่งที่กล่าวเกี่ยวกับการสำรวมกายวาจา เพื่อมิให้ก่อเกิดการกระทำผิดทางกายกับวาจา และพระสูตร เป็นสิ่งที่กล่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของพระพุทธเจ้าพระสาวก และพระธรรมคำสอนที่พระองค์ทรง โปรดเวไนยสัตว์ตามสถานที่ต่างๆ